กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้กระผมผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ในนามฮิมุระไทยเคนชินเพจซามูไรไทยบ้านร้านไทยเคนชินก็มีงานดาบลูกครึ่ง ไทยญี่ปุ่นนะครับมานำเสนอนะฮะเห็นไหมครับนี่คือ งานลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นประกอบแบบล้านนานะครับและ ประกอบแบบงามหงายด้วยนะครับโอ้โหเจ็ดโดเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ เด้งดึงดึงดีมากอือหือหือ หือ ใบเปิดคมพิเศษปัดเงากระจกนะครับเล่มนี้พาราพิเศษนะครับนี่มาดูรายละเอียดของตัวด้ามกันบ้างครับ อือหือลงรักถักหวายนะครับ ตอกหมุดทองเหลืองตามสไตล์ดาบเมืองเหนือนะครับ สวยๆเลยหวายถักเล็กๆเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ แน่นเปรี้ยครับ ตะเข็บหวายเล็กเรียวนะครับ รอง ประกับทองเหลืองนะครับแล้วก็ฮาบากิเป็นทองเหลืองแท้นะครับ เงาเงาโอ้โหเงา เงาจนโทรศัพท์ไม่โฟกัสนะครับ อือหือ นี่ ไม่โฟกัสได้ไงแล้ว ไม่โฟกัสจริงๆครับมันเงาเกิน ปลายดาบรับคมหักมุมแบบยูโนคุบินะครับ นี่ โอ้โหสะท้อนโทรศัพท์ แอดเห็นชัดเจนเลยครับ เกอิชา นี่ครับ เดี๋ยวมาดูฝักครับความสวยงามของตัวฝักนะครับ ไอ้ยะ โอ้โห สวย นี่ ปิ้งนี่นะครับโอ้โห สวยงามมากนะครับ ตัวด้ามไล่แล้วนะฮะ ไล่แล้วทีนี้มาไล่ดูรายละเอียดของงานฝักกันดูครับฝักและด้ามทำจากไม้สักทองแท้นะครับ ลงรักแท้นะครับ รักสีปีกกวางนะครับ ถักหวายเส้นเล็กอย่างนี้เลย โอ้โห รายละเอียด สวยงามมากนะครับ สุดยอดได้กลิ่นอาย ของดาบเมือง แล้วก็ชักออกมาแล้วได้กลิ่นอายของซามูไรอโยธยา ตามมาเลยทีเดียว อือหื อ สวยงามนะครับเล่มนี้พาราพิเศษนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดหรือไม่ก็อ่านรายละเอียดได้ที่เม้นต์เลยนะครับ เฮ้ยชึบ เจ็ดโด ดูความลงตัวสวยงามเอานานๆมาทีนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะสั่งประกอบก็ สองถึงสาม เดือนนะครับกว่าจะเสร็จงานลงรักถักหวายแบบนี้นะครับ อ่ะ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่คอยติดตามคลิปร้านไทยเคนชินของพวกเรานะครับ สวัสดี ครับ